รัสเซียได้เผยโปรเจกต์สถานีอวกาศหมีขาว เพิ่มความเอียงองศาทำให้มองเห็นโลกได้ทั้งใบ รัสเซียได้เผยโปรเจกต์สถานีอวกาศหมีขาว ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน อาร์ ไอ เอ Live ได้รายงานว่าเอเนเกีย บริษัทจรวดอวกาศรัสเซียได้เสนอริเริ่มให้สถานีอวกาศรัสเซียแห่งใหม่บนวงโคจร ซึ่งสามารถจะสังเกตพื้นผิวของโลกได้หมดทั้งใบ โดยแผนดังกล่าวมีการนำเสนอต่อสภาสำนักวิทยาศาสตร์รัสเซียฝ่ายอวกาศได้บอกว่าตัวเลือกความโน้มเอียงสำหรับสถานีอวกาศแห่งใหม่จะมีอยู่ สอง แบบคือ เจ็ดสิบสอง องศาและ เก้าสิบแปด องศา ซึ่งเป็นตัวเลือกที่เพิ่งประกาศออกมาเป็นครั้งแรก และถ้าหากความโน้มเอียงอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง องศา ก็จะทำให้สามารถสังเกตพื้นผิวโลกถึงละติจูดราว แปดสิบ องศาครอบคลุมเส้นทางทะเลเหนือ และถ้าหากความโน้มเอียงอยู่ที่ เก้าสิบแปด องศา ก็จะมองเห็นโลกทั้งหมด นายอันเดร อีโอนิน สมาชิกสมทบสำนักวิทยาศาสตร์การบินในอวกาศรัสเซีย ซีออคอฟสกี้ ได้อธิบายว่าหากความโน้มเอียงอยู่ที่ เก้าสิบแปด องศาก็จะมองเห็นบริเวณขั้วโลกทั้งหมดจากสถานีอวกาศแห่งใหม่ ส่วนดินแดนอาร์กติกหรือขั้วโลกเหนือใช้ดาวเทียมที่มีน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม ก็มีความเพียงพอที่สำหรับใช้สังเกตการได้ โดยข่าวได้บอกว่านี่จะเป็นความฮือฮาในระดับโลก และยังไม่มีใครตั้งสถานีอวกาศที่มีความโน้มเอียงได้ขนาดนี้ ในวงโคจรดังกล่าวจำเป็นสำหรับการสังเกตโลกของเรา และมีความสะดวกเนื่องจากดวงอาทิตย์อยู่ในมุมเดียวตลอดเวลา ซึ่งเรียกว่าวงโคจรสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ และอุปกรณ์ถ่ายภาพก็สามารถใช้งานได้ด้วยการกำหนดค่าเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งนายอีโอนินได้กล่าวไว้ โดยการออกแบบจะมีความคล้ายกับสถานีอวกาศมีของอดีตยุคสหภาพโซเวียตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สถานีอวกาศแห่งใหม่ประกอบด้วยอย่างน้อย สามถึงเจ็ด โมดูล ในจำนวนนี้มีโมดูลเชิงพาณิชย์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจำนวน สองถึงสี่ คน ซึ่งภายในมีช่องหน้าต่างขนาดใหญ่ สอง บานเพื่อชมทิวทัศน์ของพื้นผิวโลกและโลกทั้งใบด้วย และก็มีอินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi ด้วย นอกจากนี้สถานีอวกาศแห่งใหม่จะสามารถอยู่ได้อย่างอิสระโดยไร้คน ส่วนการใช้งานจะเริ่มหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็ยังไม่มีกำหนดวันที่แน่นอนในขณะนี้ และความเคลื่อนไหวล่าสุดเป็นความต่อเนื่องจากเดือนตุลาคมเมื่อนายวลาดิเมียร์ โซลอฟเลฟ ซึ่งเขาเป็นรองนักออกแบบทั่วไปคนที่หนึ่งของเอเนเกีย บอกว่ารัสเซียต้องการให้ความสำคัญกับในการสร้างสถานีอวกาศแห่งชาติของตัวเองเนื่องจากสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส กำลังชำรุดทรุดโทรมเพิ่มขึ้นทุกปี